สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เลิกเร็วเด้ตีสี่แต่ว่า ก็บ่สามารถเร็วดอกก็ตีห้าแล้วตอนนี้ นำหาลูกก่อนอยู่ไสบุ หยังคือควันห่อยๆทางพู้น ร้านค้านี่ไง นี่ไง นี่ไง ครูเอเด้ เพิ่นว่าไปหาแนวหวือแนวกินพะนะ เอา
เอา
อุ๊ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
ขายตั้งแต่ เมื่อคืนแล้ว
นี่เด้
แม่บอกเนี่ย
โอ๊ย ถ่ายคลิปสิเดี๋ยวนี้ เวลาถ่ายคลิปก่อนแม่ไม่ได้ยินว่าแม่จะถ่ายคลิป
ตักน้ำไหมน้ำแดงกินน้ำแดงอยากกินน้ำ
พี่น้องครับ
นี่ไงกิติโทรมานิดโทรมาแล้ว กิติโทรมาแล้ว แม่มันมันมีร้านค้าตรงเนี้ยมันมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรขายอ่ะ
ได้ค่ะมีข้าวกะเพราหมูตอนนี้ได้ข้าวกะเพราหมู
พี่แบม นี่ไงครูเอ ไม่ใช่อยู่หน้าวัดอยู่ข้างห้องน้ำที่เราอาบเนี่ย แบมอยู่นี่ไงอยู่กับฉันนี่ หน้าโรงเรียน ไหนล่ะเจ้าอ่ะ มาข่อยยางมาพีแล้ว นี่นะร้านค้าร้านร้านเดียวเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้หมดเลยคุณแม่ปีก็อยู่นี่มีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง จ้า
พอกันเด้อพี่น้องทางไทยวัสดุมีนบุรีนะคะอุ้ยหนาก็มันสีผักแถบอาบน้ำมงกะแล้ว
มีนบุรีพี่น้องมีนบุรี
มีนบุรีไทยวัสดุมีนบุรีที่เก่าที่เดิมนะคะพี่น้อง
มินโอ้ย
พอกันย่าม
มีนบุรีกับสีได้ไปปูสาดนอนอยู่ในไทยวัสดุ
แรก
จะทาง
อ่าแมนเอาไปนอนอยู่
มันจะเย็น
ฮะ
ไปนอนอยู่อันห่างไทย
มันจะเย็นเหรอ
เขาเสียอาบ
วัสดุโอ้หนา
ฮะ
อุ้ย
เขาก็เรียบเลยสีเรียบเลย น้ำแห้ง
บอมตรงเนี้ยมันยังเวียนมันจะงามกว่านี้ กูเสียตาให้
แสบตาพะนะ ไม่อีกซีสเกตว่าแสบตาพะนะ
เสียตา
แสบตาหาย
อู้กล้องแม่
ตอนนี้มีตอนนี้มีอะไรอีชได้ก่อนก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่เดี๋ยวน้ำโค้กมาแล้วโอ้นี่กินก่อนก๋วยเตี๋ยวซื้อน้ำโค้กให้เดี๋ยวลูก
ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ เส้นหมี่ขาวครับ
เอาน้ำเปล่านะครับ
เอาอะไรก็ได้เนื้อก็ได้ครับ
เรียนเรียนสีหนาสีปากก็นี่พี่น้อง
ขอบคุณจ้า
จืดมาก
ไหนแก้วฉันล่ะพี่
ดูลูกบังเตาหน่อยสดใสน่ารัก
เขาก็บ่นั่งฟัง
ว่านางนี่เราไม่ต้องมาได้แง่กันไม่ใช่เดี๋ยวถ่ายคลิปสะดวกทั้งนี้
เนี่ยเนี่ยถ่ายคลิปได้ด้วยนี่
ขออนุญาต
แมน
มันได้ยินว่าแม่ถ่ายคลิปมันก็ถือกล่องขึ้นมาลัดถือกล่องมันมาให้แม่บอกแทนดีกว่าแต่มันแม่จากว่ามันถ่ายคลิปนี่สิล่ะ
ใช่ไหม
โอ้ย
ความสลาดของมัน มันแสบตาคนไทย
แสบต่อ
แม่ว่าเพียนแล้วเสียตาอีนี่แม่
แสบตา
จองตัวไว้แล้วพี่แบ
ไอ้แบมไป
แสบตา
มกันมากับ
ใส่ไอ้แบม
เนี่ยตาสิบ่บวมบ่เนาะ
คุยเอ
ไอ้แบมไปใส่
ตาสีแดงบ่นี่แสบตาเนี่ย
นั่งไปหาแม่ไปหาแม่อยู่อยากไปหาแม่อยู่
ไอ้แบมกับคุยเอ
ไปหาแม่เอเพิ่นอยู่ ไปหาคุณแม่
อืม นี่จองโต๊ะไปหาแบมกับครูเอ
เดี๋ยวผม ขออนุญาต แก๊สซะก่อน
มาแล้วพุ่น
ขออนุญาตเปิดไฟ
คันเป็นรถส่วนตัวก็สิบ่ได้มีบรรยากาศม่วนจั่งซี้เดะ
อ่าขออนุญาตเปิดไฟเปิดเลย
พี่แบมมา
มาแล้วไอ้แบมมาแล้วไอ้แบม
พูดนะ มาแล้ว
เสียตาแห้งเอื่อย
แบมแบมมาแล้วแบมแบมมา
ขวดหลาย
คุณแม่คนสวยก็อยู่นี่
ได้ค่ะสวยที่สุดใน
โอ้ย
โอ้บอกเป็นตะ
ซอย
แม่คือหัวหนูหนูถาม
ยองก๋วยเตี๋ยว
แบม
แน่
บอกเป็นตะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินเนาะ
แม่ว่าอันย่างลงไปอะสิยิ้มคักหลายมันสิตื่นแม่ว่างสิอย่ายิ้มหวานใส่เพิ่นคักหลายแม่ว่าง
นั่นแม่เนาะ
โอ้ยแม่
สิ
อ้างแต่ว่าเจ้าของได้เฮ็ดเล็บเนาะ
บอกเป็นตะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินนะเนาะ
อหย่างอะ
พู้นน่ะอ้างแต่เจ้าของได้เฮ็ดเล็บพู้นน่ะเพิ่นโชว์เล็บเด้พู้นน่ะ
เดี๋ยวยังก่อน ไม่ได้
ฮะ
อาเพิ่นเพิ่นน่ะ
ไม่ได้
โอ้เพิ่น
พู้นน่ะ
โอ
เฮ็ดเล็บ้
อืม
เอ้ย
มันโชว์เล็บได้มือนี่
ถ้าสร้างแพ้เกิบกูเด้อค่ะ
มันเสียหายเอาเหลือไหมคะมันเหียนกุดุดอยู่
แพ้เกือบพี่เป้าบ่นี่ แพ้เกือบพี่เป้าบ่นี่
แพ้แพ้ หนูยอมแพ้พี่เป้า
เจ๊แคท
เอออีหลีผู้ใดก็ต้องยอมเด้อมื้อนี้
พี่แบมใส่เบิ่งกันน่ะ
ทางมือแม่ยอมเลยมื้อนี้สีแบบเวอร์แห้ง เวอร์ว่างแห้งลูก
อุ๊ยเจ๊แบม อุ๊ยใส่คือเดะล่ะแต่ว่าตีน
โอ้
มันใหญ่
เอ้าก็ไปซื้อเอาคู่น้อยตั่วเนาะ
ไม่สิผสมแก้ว
มันบ่อึดอยากเด้อล่ะ
หนูว่าหนูสิซื้ออยู่มื้อนั้น
มันเบอร์สี่สิบเอ็ดหุ่นนี้แม่ถามมามันเบอร์สี่สิบเนี่ยมันสวย
ต้องผสมใส่ขวดน้ำเปล่า
แม่สิแม่ลองใส่เบิ่ง
มาก แม่แซ่มันก็หน่อยแล้วเนาะตีนแม่น้อยก็ตีนพี่แบมอีก
พอใส่ขวดเลย
ขี้เลียเจ้า
แก้วนี้แก้วเดียวซื้อมาเนี่ย
ขี้เบี้ยอีหลี แต่ว่ามันสวยมากเลยสีมันแบบ
แม่มันพอดีตีนบ่เลยบ่สี่สิบเอ็ด
เออสีมันสวยมาก
ได้
แต่ว่าหนูบ่เอาดอกสีนี่
เนี่ย
บ่สีดำมันบ่มีเนาะ มีแต่สีนี้
มื้อนั้นหนูไปหนูไปซื้ออยู่วัดอันนั้นพาครูเอไปซื้อมันมีสีดำอยู่
ต้องใส่แก้วไว้
ฉันบ่แคร์ดอกฉันก็สิใส่
หนูว่าหนูสิซื้ออยู่แต่ว่า หนูบ่ซื้อดอกสีนี้หนูย้านพี่เป้าแพ้หนู
อนาคตฉัน อะ อนาคตฉันอาจจะแต่งหญิงก็ได้
เอา
คันหนูซื้อสีนี้พี่เป้าสิแพ้หนูหนูก็เลยสิบ่ซื้อ
เอ้า แต่งหญิงก็ผมสั้นได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย ขนาดเขาเป็นบ่คือเขาก็ยังเป็น
เออ
เจอครีมคืออยู่นี่
เอา แรงอยู่นะ
รุ่นนี้บ่ได้เปิด YouTube เบิ่งให้เขาใส่รู้
กระแทกคิวเนาะ
ตั้งบ้านเนี่ย
แต่งหญิงก็ได้เออ
โอ้ย
สอง
อะ
รุ่นนี้บ่ได้เปิด YouTube เบิ่งได้นี่
เอามือเลยนะ
ก็เป็นคือได้อยู่แล้วล่ะ
เขาแต่งตัวประกวดมาแล้วนะลูกนะพี่เปาแต่งตัวประกวดนางงามมาแล้วน
เอาไผเขาสิเฮ็ดเล็บมือเดียวเอา
โอ้ย
ะ
อ๋อมันบอก
สองเวนะ
ถามแม่เด้อ
พี่จังพี่จัง
เออ
พี่เอฟพู้นน่ะ
เออ พี่เอพี่จังพี่เปานะฮาร์ดบีทสโนบีทนะ
ฮาร์ดบีทงี้เนาะ เออ
รวมมันนี่ได้
ประชันกันยิ่งกว่า
อันนี้ตัวจะบาท
ฮันบีสโนเบล
เขาเขาเข้าร้านจริงจังพู้นเด้อ
เออ ฮาร์ดบีทสโนเบลมีแต่อุ้ยงามว่าสันเด้อ
ติดหนึ่งบนเลยจุดหนึ่ง
อ้ำก็อ้ำเถาะ
อืม พี่จังสวยมาก
โจอึ้งเข้าไป
บ่ต้องบอกการันตีถึงความสวยว่า
พี่จังอะสวยนะ สวยแต่โง่ ตอบคำถามไม่ได้
เออ
สุไปฟังอีจังตอบคำถามแล้วกูหัวว่าซั่น
ยังวะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่
นี่ลูกก๋วยเตี๋ยวกับมี
ยังไงร่วมติ
นั่งหุ่นไปนั่งหุ่นไป
พี่แบม
แม่มี
ไม่ชอบ
ว่าแต่ว่า
น้ำตกบ่
ควรไป
กินอันอันมันออก
ค่ะ
มีมีแม่ก็สั่งไปแล้วน้ำตก
มาก่อนมันเอียงมันไหม
มีน้ำตกบ่ค่ะ
อ่ะสั่งเลย
เอามีขาวน้ำตกค่ะ
นี่เด้พี่ตองที่ไว้ให้เนี่ยพี่แบม
เส้นเอาหมูค่ะ
นั่งนี่ก็ได้ พี่เป้านี่แม่
พี่
บ่ต้องเอาเส้นหลายเด้อค่ะเอาผักหลายๆ
นั่งหันก็ได้แล้วแต่
น้ำตกเบิดเลย
ก็กินแล้วก็สิอยากนอนอยู่เดะเพราะว่าง่วงแรง
น้ำยังว่าม่วงม่วงนะ
ฮะ
มันบ่แม่นน้ำองุ่นได้แต่ว่ามันเป็นน้ำ
อีอั่น
เบอร์รี่
นี่แหละ
อีหมูมึงสร้างเวียกหยังคือบ่ฟ้าวไปล้างหน้าอาบน้ำ
เบอร์รี่อะ
เบอร์รี่ เบอร์รี่แบบเบอร์รี่
โอ๊ยรถผู้นั้น
เอ้ยสั่งหยังก็เอ้ย
หันหน้ามาแน่สิถ่ายหน้าปกเร็วๆเกือมหนึ่งสองสามโอเคจบ
นี่หน้าผมอยู่ติ
เห็นโพดหน้าต้องเฮ็ดตอนหยือแม่เส้นหมี่ขาวค่ะของดิของหนู
โดน มันเล็กครับ
เอาเล็กอยู่พุ่นเล็กปะ
เอาเนี้ย
เงินสดเบิดแล้วเดะสูในกระเป๋า
ตอนเลยเด้อผมได้ เจ้าค่ะ
เหลือแต่เหรียญบาท
เดี๋ยวผมจ่ายให้
เออจ่ายให้ก็จ่ายนะแต่ว่าบ่มีเงินเหรียญบ่มีจักบาทเดี๋ยวนี้
เอาอีติดกันไม่ใช่กระเป๋า
เงินได้ติปก็ยัดไว้กระเป๋าเครื่องสำอางเบิดหั้นล่ะ
ผมจ่ายให้ ผมจ่ายให้
ไว้ซั้นล่ะเพิ่นรับโอนก็ได้เดะบ่ยากนั่นเห็นบ่
อ๋อผมจะจ่ายให้
แม่ต้องบอกโอนบ่ได้
แม่ต้องบอกว่าโอนบ่ได้ตัวแม่
ครูเอไปไสเปเจแบม
เรานั่งอยู่นั่น
เลาบ่กินติเลาบ่กินติ
อ่าได้แล้ว
ว่าทางคิว
ครูเอครูเอมีอ้วนคือสิบ่อยากกินจั่งเที่ยคือบึ้นวั่นบึ้นวั่นอยู่บางทีก็ได้เลิศแรงเพราะว่าบรรยากาศดีตอนเช้าพี่น้อง
ถ้าหนูเหนียวโตว่าสั่น
เที่ยวเอาอีใดยังก่อน
เที่ยวเอาอยู่
เที่ยวเอาอีใดดี
มองหันน่ะแต่ว่าอาบน้ำอะไรกัน
ปาดเธอ เธอ
แม่มากหัวหนูแล้วหนูก็เขินเด้อ
ไปสร้าง สร้างมันอดบ่ได้
ก็หนูน่ารักไง
แล้วแต่เด้อ
อยาก
ยิ้มหวานตลอด
ขออนุญาตมือหนึงเด้อพี่น้อง
ใช่ละลูกกับปี
บ่ต้องขออนุญาตค่ะ ไปขออนุญาตพ่อโดมพู้น บ่ต้องมาขออนุญาตพี่
ก็อยาก
พี่บ่ได้ว่าเดะ
อย่านะคะดี
บ่บ่ขออนุญาตพี่น้อง
อืม
รถไปของน้ำย่ามไหนต้องฝ่าวแลนไปบอกปอไว้หรือยันรถนี้จ้ะ
อืม
บ่เคยมี
อืม
<laughs> ตอนขี่น้ำมัน
มาค่ะพี่น้อง
เอิ้นลงเซเว่นนะเด้อเอิ้นลงเซเว่นนะ
ฮะ
มาเอาบันขออนุญาตปรุงก๋วยเตี๋ยวกิน
เด้อ
แม่
ก๋วยเตี๋ยวเติมพลังงานกันเด้อพี่น้องเด้อ
พันลมมาจอดนำกันนะเอื้อยเขาสิโทรเอิ้นเอื้อยอยู่
อย่าลืมมาจากพี่น้องที่เพชรบุรี
เอาเส้นหนูใช่ไหม เส้นหมี่ใช่ไหมคะ
สำหรับคลิปนี้
โอเคครับ
มาให้กำลังใจได้เด้อพี่น้องเด้
มาแล้วอุ๊ย
อ
แม่น่าอีชมากเลยแม่
เออ เดี๋ยวมารอบหน้า
ใครอ่ะ
เพื่อนสาวฉันไม่ได้เข้ามาหา
อ๋อ นึกว่ามินปะ
นี่ไอ้แบง
อิหยังคือ
มันนี่ประตู ถ้าเป็นงานผิดวิ่งนี่ประตู
ต้องมุด
ตาขวางแต่เขาตีละเอียดพยา
มุด
นายห้องหมูกรอบ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวกินก่อนเด้อบาดนี้บายบาย